ในชีวิตของเราทุกคนมีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้นั่นคือ เวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่เรามีอยู่ในมือแต่มัก จะเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม หรือไม่ให้ความสำคัญจนกระทั่งมันสายเกินไปเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยที่เราอาจไม่ได้ตระหนักถึงมันเลยในขณะที่เรากำลังตั้งเป้าหมาย และวางแผนอนาคตสิ่งที่เราควรคำนึงถึงให้มากที่สุดคือการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะหากเราไม่ระมัดระวังให้ดีเวลาอาจกลายเป็น ขโมย ความสำเร็จที่เราต้องการในที่สุด เวลาสิ่งที่ไม่อาจซื้อกลับมาได้ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเร่งรีบอย่างทุกวันนี้เรามักจะได้ยินคำว่า เวลาเป็นเงินเป็นทอง แต่น้อยคนที่จะหยุดคิดว่าจริง ๆ แล้ว เวลาไม่สามารถถูกซื้อได้ไม่ว่าจะด้วยเงินทองหรือทรัพย์สมบัติใด ๆ เวลาเป็นสิ่งที่เรามีแค่ครั้งเดียว ในชีวิตเราจึงต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ หลายคนใช้เวลาของตัวเองไปกับการหลีกเลี่ยงการทำงานหนัก หรือการไม่ทำอะไรเลยในช่วงเวลาสำคัญทั้งๆที่ในที่สุดแล้วพวกเขาจะต้องมาเสียใจในภายหลังเมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตหากเราปล่อยให้เวลา ขโมย โอกาสจากเราเราจะพบว่าเวลาที่สูญเสียไปนั้นจะไม่มีวันกลับมาอีก เมื่อเวลาผ่านไปความสำเร็จอาจห่างไกล เราทุกคนต่างมีความฝันและเป้าหมาย ในชีวิตบางคนอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบางคนอยากเป็นนักเขียน หรือศิลปินที่มีชื่อเสียง หรือบางคนแค่อยากสร้างชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่แต่สิ่งที่หลายคนมองข้าม ก็คือว่าในการเดินทางไปสู่ความสำเร็จนั้น ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องมือในการสร้างสิ่งต่างๆ ขึ้นมาการไม่ใช้เวลาให้คุ้มค่าการเพิกเฉยต่อสิ่งที่ต้องทำในวันนี้จะทำให้เราเดินช้าลง และทำให้ความสำเร็จที่เคยใกล้แค่เอื้อมนั้นกลายเป็นสิ่งที่ห่างไกลออกไป การปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้จุดหมาย หรือการละเลยโอกาสที่จะทำสิ่งที่สำคัญในวันนี้มัก จะทำให้คนเราถึงกับเสียโอกาสในการเติบโตหรือแม้กระทั่งทำให้เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ได้ เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอคอย หรือการหลีกเลี่ยงความยากลำบากแต่เกิดจากการลงมือทำในทุกๆวัน ซึ่งหากเราปล่อยให้เวลาเป็นตัวขโมยโอกาส เหล่านี้ไปเราก็จะพบว่าไม่มีสิ่งใดสามารถเติมเต็มความสำเร็จที่หายไปนั้นได้ การจัดการเวลากุญแจสู่ความสำเร็จ การใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปหากเราเริ่มต้น จากการตั้งเป้าหมาย และทำแผนงานที่ชัดเจนทุกวินาทีของเราจะมีคุณค่า และช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับเวลาของตัวเองอย่างมีวินัยไม่ให้เวลาเป็นตัวขโมยความสำเร็จที่เราต้องการเราจะพบว่าทุกการลงมือทำในวันนี้จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราใฝ่ฝันอย่างค่อยเป็นค่อยไป การจัดการเวลาก็เหมือนการลงทุนทุกการลงแรงในวันนี้ จะให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ดังนั้นการรู้จักการจัดลำดับความสำคัญ และตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำในวันนี้จะช่วยให้เราไม่หลงทางและเดินหน้าไปยังเป้าหมายของชีวิตได้อย่างมั่นคง อย่าปล่อยให้เวลาขโมยความสำเร็จของคุณ จงจำไว้ว่าทุกวันมีค่าและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่เกิดขึ้นจากการรอคอย แต่เกิดจากการลงมือทำในทุกๆวันถ้าคุณปล่อยให้เวลาหมดไปโดยไม่ใช้ประโยชน์ จากมันคุณจะพบว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งในชีวิตความสำเร็จที่คุณฝัน ถึงจะกลายเป็นเพียงภาพที่เลือนลาง ซึ่งไม่อาจเอื้อมถึงได้ อย่าปล่อยให้เวลาเป็นศัตรูของคุณแต่จงใช้เวลาเป็นเครื่องมือในการก้าวไปข้างหน้า ในการสร้างอนาคตที่คุณต้องการให้เป็นจริงความสำเร็จรอคุณอยู่แค่คุณต้องกล้าใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเพื่อสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง การไม่ปล่อยให้เวลา ขโมย ความสำเร็จของคุณคือการเลือกที่จะใช้ทุกช่วงเวลาที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้คุณได้บรรลุทุกเป้าหมาย และเติมเต็มชีวิตด้วยความสำเร็จที่สมควรได้รับ การป้องกันไม่ให้เวลาขโมยความสำเร็จ การตระหนักถึงความสำคัญของเวลาเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญ แต่การที่จะไม่ปล่อยให้เวลาขโมยความสำเร็จของเราได้ต้องมีการปฏิบัติที่ชัดเจน และเป็นรูปธรรม เช่นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การสร้างนิสัยที่ดีและการหลีกเลี่ยงการสูญเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่ก่อให้เกิดผลในระยะยาว หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม การมีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้เราสามารถใช้เวลาในแต่ละวันอย่างมีทิศทาง หากเราไม่รู้ว่าจะไปไหน หรือไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเวลาอาจจะหลุดลอยไปอย่างไร้ประโยชน์ได้ง่ายๆ การตั้งเป้าหมาย ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เป้าหมายระยะยาวเท่านั้น แต่ต้องมีเป้าหมายระยะสั้นที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน ซึ่งจะช่วยให้เราไม่เสียเวลาลอยไปกับความไม่รู้ทิศทาง สอง สร้างนิสัยที่ดีในการใช้เวลา นิสัยคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนิสัย ในการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ สามารถพัฒนาได้จากการทำซ้ำๆทุกวัน เช่นการตื่นเช้า และเริ่มต้นวัน ด้วยการทำสิ่งที่สำคัญที่สุด การวางแผนล่วงหน้า หรือการจัดลำดับความสำคัญในแต่ละวันหากเรามีวินัยในการใช้เวลาในการทำสิ่งที่สำคัญและไม่ปล่อยให้ความสบายหรือความสะดวกสบายมากล้ำกลายการใช้เวลาของเราก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สาม หลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนที่ไม่จำเป็น ในยุคที่เทคโนโลยีและการเชื่อมต่อทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลและสิ่งรบกวนต่างๆได้ง่าย การหลงไปในโลกโซเชียลมีเดียหรือการเสพติดความบันเทิงที่ไม่สร้างประโยชน์ เป็นสิ่งที่สามารถขโมยเวลาอันมีค่าได้อย่างไม่รู้ตัวเราควรกำหนดขอบเขต ให้ตัวเองในการใช้เวลาในโลกออนไลน์ หรือสิ่งรบกวนอื่นๆ และหันมาโฟกัสกับสิ่งที่สามารถสร้างผลลัพธ์ในชีวิตจริง สี่ เรียนรู้ที่จะบอกว่า ไม่ บางครั้งการบอกว่า ไม่ ก็เป็นการรักษาเวลาของเราไว้เมื่อเราไม่ได้รับคำขอที่ไม่จำเป็นหรือกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับเป้าหมายของเราเราก็สามารถปกป้องเวลาให้มุ่งไปยังสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราได้การเลือกที่จะไม่ ลงมือทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับเป้าหมาย หรือไม่จำเป็นต่อความสำเร็จจะช่วยให้เวลาของเราไม่ถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่า อย่าให้ความกลัวเป็นอุปสรรคในการใช้เวลาให้คุ้มค่า บางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่สำคัญ เพราะความกลัวไม่ว่าจะเป็นกลัวความล้มเหลว หรือกลัวว่าความพยายามจะไม่ได้รับผลลัพธ์ที่คาดหวังความกลัวเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถขโมยเวลาเราไปได้เช่นกันคนที่กลัวที่จะลงมือทำมักจะพลาดโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และอาจเสียเวลานานในการคิดและตัดสินใจโดยไม่ลงมือทำจริง ๆ เมื่อเราหยุดกลัวและลงมือทำสิ่งที่สำคัญในวันนี้เราจะเห็นว่าเวลาไม่ได้มีไว้ให้เรามัวแต่กลัวหรือลังเลหากแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า ดังนั้นความกลัวคืออุปสรรคหนึ่งที่เราไม่ควรให้มันขโมยเวลาและทำให้เราไม่ได้ใช้โอกาสในมือให้เต็มที่ การสะท้อนและปรับปรุงการใช้เวลา การใช้เวลาที่ดีไม่ได้หมายความว่า เราต้องทำงานตลอดเวลาหรือทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบแต่หมายความว่า เราควรจะสะท้อนตัวเองในแต่ละวันเพื่อดูว่าเวลาในแต่ละวันของเราถูกใช้ไปในทางที่เป็นประโยชน์ หรือไม่บางครั้งการหยุดพักการมีเวลาส่วนตัวหรือการทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็เป็นการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันสิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าเวลาของเรามีคุณค่าและมันต้องถูกใช้ไปในสิ่งที่สามารถนำไปสู่การเติบโตและความสำเร็จในระยะยาว จงตระหนักถึงเวลาปัจจุบัน อีกหนึ่งข้อคิดสำคัญในการไม่ปล่อยให้เวลาขโมยความสำเร็จของเราคือการใช้เวลาในปัจจุบันให้ดีที่สุดหลายคนมักจะจมอยู่กับอดีต หรือห่วงกับอนาคตจนลืมที่จะใช้เวลาในวันนี้ให้ดีที่สุด เราควรตระหนักว่า ตอนนี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้การลงมือทำในปัจจุบันคือการลงทุนที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต การทำให้วันนี้เป็นวันที่มีคุณค่าจะทำให้เราใกล้ชิดกับความสำเร็จมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้จากความล้มเหลว การใช้เวลาในการปรับตัว ในเส้นทางสู่ความสำเร็จการล้มเหลวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งสำคัญ คือตัวเราจะจัดการกับมันอย่างไรหลายครั้งที่เรามักจะท้อแท้หรือรู้สึกเสียเวลาไปกับความผิดพลาดเหล่านั้น แต่ถ้าเรารู้จักมองมันในแง่บวกเราจะเห็นว่าความล้มเหลว เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เมื่อเราสามารถมองเห็นสิ่งที่ผิดพลาด และพยายามปรับปรุงในครั้งถัดไปก็ ถือว่าเรากำลังใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ การพลาดในบางครั้งไม่ใช่การเสียเวลาหากแต่เป็นการลงทุนในการเรียนรู้เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเดียวกันในอนาคตหากเราไม่กลัวที่จะล้มเหลว และพร้อมที่จะเรียนรู้จากมัน เราจะพบว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว และใช้เวลาของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด การจัดการเวลาแบบมีระเบียบ การวางแผนในระยะยาวและระยะสั้น การใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดต้องอาศัยการวางแผน ทั้งในระยะยาว และระยะสั้นการวางแผนระยะยาวจะช่วยให้เราเห็นทิศทางและเป้าหมาย ในอนาคต และรู้ว่าทุกๆก้าวที่เรากำลังเดินไปนั้น จะพาเราไปสู่สิ่งที่เราฝันถึงแต่การวางแผน ในระยะสั้นก็ไม่ควรมองข้าม เพราะมันเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นในทุกๆวันการใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพใน แต่ละวันจะสะสมเป็นผลลัพธ์ในระยะยาว การวางแผนทั้งในระดับใหญ่และเล็กจะทำให้เรามีทิศทางที่ชัดเจน และสามารถจัดการกับเวลาของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ปล่อยให้เวลาเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะทุกวินาทีที่เรามีถ้าเราใช้มันอย่างตั้งใจจะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การหาความสมดุล ไม่ให้การทำงานกลายเป็นการทิ้งเวลา การทำงานหนักอาจทำให้เรารู้สึกว่ากำลังใช้เวลาให้เต็มที่แต่บางครั้งความมุ่งมั่น ในการทำงานมากเกินไปอาจทำให้เราเสียสมดุลในชีวิตและสูญเสียเวลาในการพักผ่อนหรือดูแลตัวเอง ดังนั้นการรักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนจึงสำคัญไม่น้อย การพักผ่อนเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่าไม่แพ้กัน เพราะหากเราไม่ให้ร่างกาย และจิตใจได้พักผ่อน เพียงพอมันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานในระยะยาวเราจะไม่สามารถทำงานได้เต็มที่เมื่อร่างกาย และจิตใจเราเหนื่อยล้าการใช้เวลาในการดูแลสุขภาพการนอนหลับให้เพียงพอหรือแม้กระทั่งการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจะช่วยให้เรามีพลังในการทำงานได้ เต็มที่ในวันถัดไป การใช้เวลาร่วมกับผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า การใช้เวลาให้คุ้มค่าไม่ได้หมายถึงการทำงานตลอดเวลาเท่านั้น การใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก และสนับสนุนเราก็เป็นการลงทุน ที่มีคุณค่าในชีวิตความสัมพันธ์ที่ดีและการแบ่งปันเวลาร่วมกันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาซื้อได้ด้วยเงินทองการให้เวลากับครอบครัวเพื่อนฝูง หรือคนที่เราใส่ใจจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ต่างๆที่เข้ามาในชีวิต การใช้เวลาในรูปแบบนี้ยังช่วยสร้างความสุขในชีวิต ซึ่งเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการบรรลุความสำเร็จ ในระยะยาว เพราะเมื่อเรามีความสุขจากการใช้เวลาในทุกๆด้านของชีวิต เราจะมีพลังและแรงจูงใจในการทำงานและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่ารอช้า เวลาไม่เคยรอใคร สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่เสมอคือ เวลาไม่เคยรอใคร ทุกวินาทีที่ผ่านไปจะไม่ย้อนกลับมาอีก การที่เรามัวแต่รอคอยโอกาสที่สมบูรณ์แบบ หรือมัวแต่ลังเลในการตัดสินใจ อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่สำคัญในชีวิต หากเราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องเริ่มต้นทำสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ ไม่ใช่รอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนแล้วค่อยลงมือ การเริ่มต้นแม้จะมีความไม่สมบูรณ์ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มต้นอะไรเลยการลงมือทำในตอนนี้จะทำให้เรามีประสบการณ์และเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เราจะเห็นผลลัพธ์ในอนาคตจากสิ่งที่เราทำในวันนี้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะเริ่ม เพราะเวลาไม่ได้รอเราทุกวินาทีที่เรารอคือเวลาที่เสียไป